ภารัตน์ดีอ่องครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติให้เกียรติขึ้นเพื่อทำการร่วมเป็นสักขีพยานด้านบนเวทีด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ รวมถึงในลำดับถัดไปนะครับ จะเริ่มต้นครับในการลงนามสัญญานะครับ ตั้งแต่ฝ่ายมหาวิทยาลัยกันก่อนนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับผู้ร่วมลงนามสัญญาฝ่ายมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งจัดขึ้นมานะครับ หน่วยงานละ2ท่านครับ ซึ่งจะมีพยานร่วมด้วยนั่นเองนะครับลำดับแรกครับขอเรียนเชิญครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และพยานให้เกียรติขึ้นร่วมลงนามครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการเก็บภาพนะครับ เป็นภาพการจรดปากกา เป็นภาพแรกนะครับ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับทำการลงนามได้เลยนะครับ รวมถึงในช็อตแรกเราจะทำการเก็บภาพครับ เป็นภาพของการจรดปากกานะครับ และอีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อทำการถือแฟ้มสัญญานะครับพร้อมกับการถ่ายภาพอีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญครับ ช่วงนี้เชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติรวมถึงสื่อมวลชนทุกๆท่านครับสามารถเก็บภาพ แบบนี้ได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับทำการลงนามได้เลยครับ รวมถึงภาพแรกนะครับจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ และอีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อทำการ ถือแฟ้มสัญญานะครับและเป็นการถ่ายภาพอีกหนึ่งภาพนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอขอบพระคุณครับทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอย่างสูงครับ
ต้องเป็น เป็นชื่ออะไรอะ
ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และพยานให้เกียรติร่วมลงนามด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมลงนามได้เลยครับ รวมถึงในภาพแรกนะครับจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ และอีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อทำการ ถือแฟ้มสัญญาเพื่อถ่ายภาพอีกหนึ่งภาพนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ครับ กล้องหลังใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและพยานให้เกียรติร่วมลงนามขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณ นะเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณไปก่อนแล้วเดี๋ยว รีบลงมา ได้ภาพปุ๊บบอก จะได้เสียงต่อไป เราค่อนข้างรีบนิดนึง
เรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมลงนามได้เลยครับ
ได้แล้วบอกนะ
และภาพแรกนะครับจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ อีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อทำการถือแฟ้มสัญญาได้เลยครับ ขอขอบพระคุณครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและพยานให้เกียรติร่วมลงนามด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับร่วมลงนามได้เลยครับ ภาพแรกจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับและอีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อทำการถือแฟ้มสัญญาครับ เรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับลุกขึ้นยืนเพื่อการถือแฟ้มสัญญาเองนะครับ ขอขอบพระคุณครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
ไปยืนกับเขา ยืนตรงนี้ก็ได้
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและพยานให้เกียรติร่วมลงนามด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ
อยู่นี้เนาะไหม ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาที่ดีที่สุด
ขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมลงนามได้เลยครับ และในภาพแรกนะครับจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ และอีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายลุกขึ้นยืนเพื่อถือแฟ้มสัญญาครับ ขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยนเรศวรและพยานให้เกียรติร่วมลงนามด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับให้เกียรติร่วมลงนามได้เลยครับ ภาพแรกจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ และอีกหนึ่งภาพครับขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อทำการถือแฟ้มสัญญาครับ ขอขอบพระคุณมหา ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยบูรพาและพยานให้เกียรติร่วมลงนามด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายร่วมลงนามได้เลยครับ ซึ่งภาพแรกจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ และอีกหนึ่งภาพขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อถือแฟ้มสัญญาครับ ขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยบูรพาครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยมหิดลและพยานให้เกียรติร่วมลงนามขอเรียนเชิญครับ ภาพแรกจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ ทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อถือแฟ้มสัญญาครับ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามและพยานให้เกียรติร่วมลงนามด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมลงนามได้เลยครับ ซึ่งภาพแรกจะเป็นภาพของการจรดปากกานะครับ และอีกหนึ่งภาพขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายครับลุกขึ้นยืนเพื่อถือแฟ้มสัญญาครับ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ขอเรียนเชิญมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และพยานให้เกียรติร่วมลงนามขอเรียนเชิญครับ